ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าธนาคารมีความเป็นมายังไง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AI WannaKnow คลิปนี้จะทำให้ท่านได้ไขข้อข้องใจในสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนๆกัน เรื่องราวของธนาคาร เริ่มต้นขึ้นเมื่อมนุษย์เริ่มรู้จักการสะสมและแลกเปลี่ยนทรัพยากรในสมัยโบราณ ชาวเมโสโปเตเมียและอียิปต์ได้สร้างระบบที่คล้ายธนาคารแรกของโลก พวกเขาใช้โกดังเก็บธัญพืชและโลหะมีค่าฝากไว้กับนักบวชหรือผู้ปกครองเพื่อเก็บรักษาและบันทึกบัญชี การเก็บรักษานี้ไม่ได้เป็นเพียงการสะสม แต่สะท้อนถึงแนวคิดเรื่องความเชื่อมั่นและความปลอดภัยของสังคมมนุษย์ยุคแรก ต่อมาในดินแดนกรีกและโรมัน ธนาคารเริ่มมีบทบาทมากขึ้น พวกเขาไม่เพียงแต่เก็บเงิน แต่ยังให้กู้ยืม รับฝาก และโอนเงินระหว่างเมือง การกู้ยืมมักกำหนดด้วยดอกเบี้ย และสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร ธนาคารกลายเป็นเครื่องมือสำคัญทั้งในการค้าขายและสงคราม แล้วเริ่มสร้างความเชื่อมั่นว่าเงินที่ฝากไว้จะไม่สูญหาย ในยุคกลางหลังการล่มสลายของโรมัน ธุรกรรมการเงินส่วนใหญ่ถูกควบคุมโดยวัดและโบสถ์ แต่ไม่นานครอบครัวพ่อค้าในอิตาลี เช่น เมดิชี Family ได้พัฒนาธนาคารสมัยใหม่ พวกเขาใช้บัญชีแยกประเภท Double Entry ทำให้การจัดการเงินและสินเชื่อมีความเป็นระบบ ธนาคารในยุคนี้เริ่มให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและสินเชื่อธุรกิจ ซึ่งเป็นรากฐานของธนาคารพาณิชย์ เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธนาคารกลางแห่งแรกถือกำเนิด เช่น Sveriges Riksbank ในสวีเดน เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด และ Bank of England ของอังกฤษในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ธนาคารเหล่านี้มีหน้าที่ออกธนบัตร กำกับดูแลเงินตรา และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การก่อตั้งธนาคารกลางถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้สถาบันการเงินกลายเป็นผู้กำหนดนโยบายการเงิน และสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชน เมื่อเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ความต้องการเงินทุนของภาคอุตสาหกรรมเพิ่มสูงขึ้น ธนาคารพาณิชย์จึงเติบโตอย่างรวดเร็ว การฝากเงิน การให้สินเชื่อ และการโอนเงินระหว่างเมืองกลายเป็นสิ่งที่จำเป็น ธนาคารกลายเป็นหัวใจของเศรษฐกิจและตัวกลางการลงทุน โดยไม่ใช่เป็นเพียงที่เก็บเงิน แต่ยังช่วยให้ธุรกิจและอุตสาหกรรมขยายตัวอย่างรวดเร็ว ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เช่น Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ทำให้ธนาคารหลายแห่งล้มละลาย รัฐบาลหลายประเทศจึงเริ่มจัดตั้งกฎหมายกำกับธนาคาร แล้วระบบประกันเงินฝาก ธนาคารกลางเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ในการควบคุมเศรษฐกิจและป้องกันวิกฤต เรื่องราวยุคนี้สอนให้เห็นว่าความเชื่อมั่นและความมั่นคงทางการเงินเป็นหัวใจสำคัญของธนาคาร ปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ การเข้ามาของคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเปลี่ยนโฉมหน้าธนาคารไปอย่างสิ้นเชิง การทำธุรกรรมผ่าน เอ ที เอ็ม การใช้บัตรเครดิต และธนาคารออนไลน์ ทำให้ผู้คนสามารถจัดการเงินได้สะดวกและรวดเร็ว ธนาคารกลายเป็นศูนย์กลางบริการทางการเงินแบบครบวงจร ไม่ใช่แค่ที่ฝากเงิน แต่รวมถึงการลงทุน การวางแผนการเงิน และการโอนเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคปัจจุบัน ธนาคารกำลังเข้าสู่โลกดิจิทัลเต็มรูปแบบ Mobile Banking Fintech Blockchain และ Cryptocurrency กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันการเงิน ผู้คนสามารถบริหารเงิน ทำธุรกรรม และลงทุนได้จากทุกที่ ธนาคารไม่ใช่เพียงโกดังเก็บเงินอีกต่อไป แต่เป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมโลกการเงินและเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เรื่องราวของธนาคารสะท้อนวิวัฒนาการทางเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยีของมนุษย์ เริ่มจากโกดังเก็บธัญพืชและโลหะมีค่าในยุคโบราณ มีการพัฒนาเป็นธนาคารพาณิชย์และธนาคารกลาง จนถึงโลกการเงินดิจิทัลในปัจจุบัน ธนาคารยังคงเป็นเสาหลักของความมั่นคงทางการเงินและความเชื่อมั่น และเป็นตัวกลางสำคัญของเศรษฐกิจโลก ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยสนับสนุนเราด้วยการกดติดตาม Subscribe กด Like กด Share กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต หรือหากอยากทราบเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ไว้พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ